แม่คนนี้พาลูกตัวเองนอนหลับบนเครื่องแต่ตื่นขึ้นมาลูกหายไปไหนก็ไม่รู้ถามใครบนเครื่องบินก็ไม่มีใครเห็น หายังไงก็ไม่เจอพีคไปกว่านั้นเลยคือเจ้าหน้าที่บอกนางว่านางขึ้นบนเครื่องบินคนเดียวหรือเปล่า เพราะมันไม่มีชื่อของลูกนางอยู่ตั้งแต่แรกสรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนี้กันแน่นี่คือเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะที่ผัวของนางเดินไปตุยเย่อยู่ที่ต่างประเทศ มันเลยต้องมีการขนส่งเอาร่างเนี่ยขึ้นเครื่องบินไปประกอบพิธี ซึ่งตอนแรกนางก็ขึ้นเครื่องมาตามปกติกับลูกสาวนี่แหละแต่พอถึงเวลานอนค่ะนางเห็นว่าเออที่นั่งใกล้ๆเนี่ยมันว่างอยู่ก็เลยแยกกันนอนกับลูกจะได้นอนแบบยืดยาวสบาย แต่นางดันหลับยาวไม่รู้สึกตัวอะไรเลย และแน่นอนว่าตื่นมาอีกทีลูกสาวหายตัวไปแล้วพีคไปกว่านั้นเลยคือนางไปขอให้เจ้าหน้าที่บนเครื่องบินช่วยตามหาลูกนาง แต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าเฮ้ยชื่อคุณที่คุณขึ้นเครื่องมาเนี่ยมันมีแค่คนเดียวเท่านั้นนะนางก็ไม่เชื่อค่ะหัวเสียมากว่าแบบอะไรสายการบินนี้คืออะไร ก็เลยกลับมาที่นั่งตัวเองแล้วก็เช็คที่ตั๋วเครื่องบินปรากฏว่าตั๋วเครื่องบินของตัวเองก็ไม่มีชื่อลูกเหมือนกันแถมสัมภาระในเครื่องก็มีแค่ของแม่คนเดียวของลูกไม่เห็นจะมีเลย ตอนนั้นคนในเครื่องคือมองว่านางเพี้ยน แต่ตัวแม่ค่ะมั่นใจมากว่ายังไงลูกสาวก็ขึ้นมากับตัวเองแน่ๆเพราะตุ๊กตาหมีที่ลูกกอดเนี่ยยังว่างอยู่ข้างๆอยู่เลย แสดงว่ามันต้องมีใครบางคนเอาลูกของนางไปซ่อน แต่ทำทำไมทำเพื่ออะไรก่อน จนมันมีอยู่ตอนหนึ่งนางก็ขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยตามหาลูกสาวของตัวเองบนเครื่องจนทำให้ผู้โดยสารคนอื่นรำคาญ แถมยังไปมีเรื่องกับผู้ชายคนหนึ่งที่นางคิดว่าน่าจะเป็นคนเอาตัวลูกนางไปอีก สุดท้ายกัปตันปรีแตกทนไม่ไหวแล้วไปหาข้อมูลมาคุยกับนางเลย แล้วบอกว่านางหลอนไปเองเพราะฤทธิ์ยา แต่คนเป็นแม่ทุกคนมันรู้ตัวดีเว้ยว่าถ้าเกิดลูกไม่ได้อยู่กับตัวเองและตุ๊กตาหมีของลูกคืออะไรสัญชาตญาณความเป็นแม่ก็บอกนางว่าจริง ๆ แล้วลูกนางขึ้นมากับนางอย่างแน่นอน ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้จะเป็นยังไง ความจริงคืออะไรกันแน่มีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าบอกเลย โคตรจะพีค Flightplan เที่ยวบินระทึกท้านรก มีซับไทยดูได้ใน Netflix ค่ะ ใครดูแล้วบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะ